สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็งชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มามื้อนี้แม่บุญเพ็งชาแนลเนาะค่ะ สิพาพี่พาน้องมาแกงเผ็ดกล้วยน้ำว้าดิบเนาะค่ะ มื้อนี้ฝนก็ตกตก เครื่องก็บ่มีหยังหลายค่ะ แกงใส่หมูค่ะ แกงใส่เนื้อหมู สิมาเฮ็ดแซ่บๆ สู่พี่สู่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มีเนื้อหมู ใบมะกรูด แล้วก็กล้วยน้ำว้าดิบเนาะค่ะ แล้วก็พริกแกงที่แม่บุญเพ็งตำเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งกระทะ ใส่หัวกะทิลงไปค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนิดหน่อย พอกะทิเริ่มร้อนแล้วเราก็ใส่พริกแกงค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกแกงเผ็ดธรรมดานะคะ เราจะไม่ให้กะทิแตกมันนะ นี่ แกงกล้วยอ่อนสู่พี่น้องกินเบิ่งมื้อนี้ กะทิเฮาเริ่มเดือดเต็มที่แล้ว พริกแกงเฮาเริ่มหอมแล้วค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เนื้อหมู มื้อนี้เป็นเนื้อหมูป่าเนาะค่ะ แกงเผ็ดหมูป่าใส่กับกล้วยอ่อน กล้วยน้ำว้าอ่อน กล้วยน้ำว้าดิบก็ว่าได้เนาะ เบิ่งเด้อพี่น้อง หมูสุกแล้วค่ะ น้ำปลาลงไป อันนี้ก็น้ำตาลมะพร้าวลงไป เป็นก้อนๆ เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็สิคน รอเดือด เดี๋ยวกล้วยใส่ทีหลังเนาะค่ะ บัดนี้ก็ขั้นตอนปืนเถื่อนค่ะ ลงไปเลย ไฮไลท์ได้บัดนี้พี่น้อง ใส่กล้วยลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่กล้วยดิบลงไป ก็คนให้มันจมน้ำลงไปเนาะค่ะ บัดนี้ก็รอกล้วยสุก เพราะว่าชิมรสชาติเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เนื้อกล้วยของเฮาสุกแล้วค่ะ แล้วก็เฮาก็ใส่หัวกะทิลงไปอีก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ แล้วก็พริกกับมะกรูดซอยค่ะ ลงไปเลยสุดท้าย ปรุงรสแล้วเรียบร้อย โอ้โห พี่น้องเอ้ย หน้าตาสวยงาม เนื้อกล้วยนี่ก็สิเหนียวนุ่มๆ เลยค่ะ ปล่อยให้เดือดอีกแป๊บหนึ่งแล้วก็ปิดแก๊สเลยจ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งตอนกินเนาะค่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ตักชิมเลยค่ะพี่น้อง จ้า ถ้วยใหญ่ๆ เลยเนาะค่ะ แกงกล้วย นี่ โอ้โห หอมค่ะพี่น้องคนน่ะ เดี๋ยวทำตอนกินเนาะค่ะ กินกับขนมจีนก็ได้ค่ะ นี่เบิ่งหน้าตา เป็นตาแซ่บ พ่น เนื้อกล้วยนี่มันสิเหนียวนุบๆ เลยค่ะ มาค่ะพี่น้อง ฮอดเวลากินแล้วบัดนี้ แกงกล้วยอ่อน โอ้ย นี่ค่ะ เหนียวตุยๆ เด้นี่ อื้อหือ แซ่บอีหลี มันสิเหนียวๆ นุ่มๆ อื้อหือ ให้เบิ่งใกล้ๆ ค่ะ แซ่บเกินพิกัด กินผู้เดียวคือเก่า ฝนมาอีกแล้วค่ะ ลองเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บอีหลีเด้อ สมพ่ออันโบราณเพิ่นพากันพาเฮ็ดเนาะ ผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดกินนะ ผู้เฒ่าภาคกลางนะคะเพิ่นเฮ็ดกิน ทางอุบลบ้านยายหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ผู้เฒ่าบ้านเฮาเพิ่นบ่กินดอก แล้วทางอันภาคกลางนี่เพิ่นแกง เวลาเฮาไปวัดเนี่ยค่ะ เคยกินมันแซ่บ เขาก็ลองมาเฮ็ด แกงใส่หนังหมูป่านำ กรุบกรุบกรุบ น้ำมันนี่ราดขนมจีนก็แซ่บเด้อค่ะ ไปแล้วเด้อ ไปนี่จ๋าเด้อบัดนี้ คำสุดท้าย มีแฟนหล่อ อื้อหือ แล้วช่วยกินขนมจีนอีกค่ะรอบนึง วันนี้จังเลยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เจอกันใหม่จ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย